กราบสวัสดีครับมาพบพ้อกันแล้วครับมื้อนี้ลูกครัวอีสานนำโชคครับได้ ผัดจี้ส้มนกครับ ผัดจี้ผัดหอยลายครับไปติดตาม นี่ครับ พริกแกง จัดไปพี่น้องอันนี้ มีสามอย่างโหระพาวันนี้ก็เลยเห็นนั่นอิหยังก็คะน้ามัน สดดีกรอบดีครับก็เลยสิผัดใส่นำกัน ไปติดตาม เอาครับพี่น้อง คั่วพริกแกง พวกพริกกับกระเทียมเขาจะซื้อนะครับ คั่วหอมๆครับพริกแกง ผงนัวลงไปครับ1ช้อนชา เขาปรุงน้ำซอสก่อนครับจังไงเอาหอยลง เดี๋ยวมันออกนัวหวานมันหน่อย น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสหอย ใส่ไป หมดแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องไปซื้อ ตามด้วยซอส ภูเขา สองฝาพี่น้องพ่อ หอมหอมหอม หอมแล้วครับวันนี้ น้ำลงนิดหน่อยครับ งาน รอบพร้อม เอาหอยลง เดี๋ยวให้เดือดก่อนพี่น้อง
นอม ของขวดร้อย
นี่ยังสองขวดร้อย
เนี่ย
ไปซื้อขวดใหญ่เนาะ
มันบ่มีเนาะขวดน้อยแม่
ก็บ่มีบ่เอาตัว
บ่มีบ่เอาใดสิว่าใส่บ่ได้ควมอีก
ร้อยก็ซื้อมาไว้ให้เฮ็ดกินอยู่ของตัว
ยุ่งอะไรยุ่งอะไรยุ่ง อุ้ย โอ้ ยุ่งกับบัตรเขาเอื้อนจ้ะ
นี่ยัง โอซ่า ซอสขาว โอ้ยแพงน้ำซ้อนหรอกเนี่ย มันแถมซ้อนน้ำ เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้ว เนาะ งั้นเดี๋ยวรสชาตินัวกันพี่น้อง ใส่ไป พอไป เหนียวตุยตุย สดหลาดก็พอสวยครับ ใส่ปลาย เบิดเดือดพี่น้อง ล่างแกงเอาสาแกงประมาณ7น้ำครับจังค่อยสะอาด รอเดือดพี่น้อง นี่ครับพี่น้องปากกำลังอ้า ปากกำลังอ้าครับพี่น้อง คนเรื่อยๆปากอ้า แปลว่าสุก ล่อเอาหัวละพาลงครับ อ้าละ ปากอ้าสุกรวดเนี่ย ครับหอม ซิมน้ำมัน น้ำแซ่บแล้ว บ่จางบ่เข้มบน นัว แซ่บนัวไม่กลัวใคร เต็มดีดีว่ะ เสียที่มันเอาหน่วยหน่อยมาหลาย เนี่ย
ไปทำอยู่แกอะไรอะ
ฝาหม้อ ปิดให้มันหอมมันพี่น้อง มันขึ้นกัน เบิดเดียดพี่น้อง สุกแล้ว เอา สุกแล้ว สุกแล้ว ใส่ผักบดนี้ครับ จวดจาดมะนงมะแนงมา คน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  เดี๋ยวซิมเบิ่ง อีแม่กำลังลาบกุ้งครับ ฟูเลยบ่เนี่ย ปากอ้าหมดเลยบ่เนี่ย โอ้ย สุดยอด สุกหมดแกงเต้นพี่น้องเอ้ย
มากินนำตำตัวไปเนาะ
ได้อรรถรสด้วยครับ ผัดหอยจี่สมนก สมัยตอนน้อยๆ ตะกี้นี่ ชวนกันไปงุ่มครับ มาผัดให้ผู้เฒ่าผัดให้กิน แต่เจ้าของไปงุ่มครับ เป็นกะละมัง จนได้ขาย เด็กน้อยซุมื้อนี้เล่นแต่เกมครับ หากินบ่เป็น ฮู้จักแต่อยู่ในฝาชี เรียบร้อย ปิดแก๊สครับ จัดไป เสิร์ฟ เอาใส่ถาดแดงเลยเนาะ หรือใส่จาน
ใส่ไหนก็ได้ที่ว่ามันพอดี
โอ้ย โอ้ย สุดยอดพี่น้องแมว เมิดเดียดครับพี่น้อง เมิดเดียด เมิดเดียด โอ้ โอ้ ฮ้อน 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 สุดยอด สุดยอดพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปส่งผู้เฒ่าอยู่บ้านในอีกครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย